ให้กับคนที่อยากรวยเหลือเฟือนะคะ ถ้าคุณอยากรวยเหลือเฟือจริงๆ คุณต้องฟังคลิปนี้นะคะ การที่คุณอยากรวยเหลือเฟือ แต่ทำไมคุณไม่รวย เป็นเพราะว่าความเชื่อค่ะ คุณโดนใส่โปรแกรมความคิดความเชื่อนะคะที่ผิดๆนะคะ คุณเคยไหมคะ อยากจะทำงาน อยากจะมีเงิน อยากมีความเจริญรุ่งเรือง อยากร่ำรวย อยากมั่งคั่ง เหลือเฟือ แต่คุณกลับมีความคิด มีความเชื่อที่ขัดกับความรวย ทำไปเถอะงานอะงานอะไรก็ทำทำไปเถอะ คุณเคยใช่ไหมคะ ที่โดนใส่โปรแกรมความคิดความเชื่อแบบนี้ เอาใหม่นะคะ เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ปิดกั้นนะคะ คุณจงเลือกงานที่คุณอยากจะทำและทำมันด้วยความรัก ความสุข ความสนุก นั่นต่างหากล่ะ ที่จะเป็นหนทางที่ทำให้คุณร่ำรวย มั่งคั่ง เหลือเฟือได้ อย่าทำอะไรที่จำเป็นจำใจ หรือต้องอดทนอดกั้น จงทำมันด้วยความรัก ความสนุก ความสุขนะคะ แล้วทุกอย่างจะตามมาค่ะ เหลือเฟือแน่นอนนะคะ